โอ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อ่า SCP ชนะเว้ย
อ่าเรียบร้อย
ใส่รองเท้าแตะ ทำไมก็ยังไม่อัปเดต
<laughs>
สเต็ก
อะไร
ไฮเปิ
สเต็ก
ร์ ไฮเปิร์
วัด
เจ้ากูเลยเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ย
เมื่อไหร่เกมนี้จะมี major update อะ
ไม่รู้
เราเช็คมีคนอยู่ไหมอ่ะเหรอ เฮ้ยไปไหน <laughs> ตกแต่งปืนก่อน ใส่มันพักมั้ง อะไรอะไรอะไรนี่อะไรเนี่ย
One out of five generators activated.
เปิดเพลงบันเทิงเหลือเกิน I could get you out, I could get you. ไอ้พวกนี้เป็นหมาบันเทิง
เฮ้ย
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Lima two, has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination. Awaiting recontainment of two S C P subjects.
เออพวกเอง SCP อยู่สองตัวเลยว่ะสองตัวอยู่กับกูหมดเลยว่ะอยู่ที่ SCP สี่ศูนย์เก้า ไม่ต้องลงมานะ ฮัลโหล
Facility power system failure in three, two, one.
ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมาช่วยเรา มันอยู่สองตัวเลย SCP
หิวหิว
อันนี้คือความมั่วที่ผมไม่รู้ว่ากระจกมันแตกได้
ผมกินหรอ โง่ เจ้าช่างโง่อีกนะ มันโง่ มันกระจกมันแตกได้
ป้ามึงรู้ไหม เอาชิบหาย
ดักไว้ รอรอ มาทางนี้
เดี๋ยวใครเป็นเครดิตบ้างใครเป็นเครดิตบ้างฉันไม่ใช่นะแกดูการฉันไม่ใช่
ใช่ใช่
อ่า ไฮโป ไฮโป spy หรือเปล่า
ดูคีย์การ์ดขึ้นมา
Demolition
Facility power system now operational.
ไอ้พวกนี้แม่งไม่ได้ใจกันอยู่วะ
ฉันแค่ยิงฉันแค่ยิงแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเข้ามาในลิฟต์เร็ว แล้วแล้วมันก็บอกว่าอะไรวะแล้วแล้วมันก็เดินไปหาระเบิดแล้วก็บูมปิวออกปิวออกนอกลิฟต์เลย
ผมขอดูคีย์การ์ดของคุณหน่อยครับ ดูคีย์การ์ดหน่อย
เออผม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 ไม่มีคีย์การ์ดครับ
เร็ว เร็วไฮโป้ฉัน
เป็นไปไม่ได้
ฉันฉันไม่อยากเป็นลิฟไฟฉันอยากลองดู เร็ว
เป็น spy ใช่ไหม
ไม่มี ผมไม่
เฮ้ยทำไมเราไม่ ไปไปเป็นเกต
คุณยังไม่กล้า
แล้วผมจะไปยิงกับมัน
คุณยังไม่กล้าวะ
ใช่ไหมไม่ใช่ฉันไม่ ฝันไอ้เหี้ย
ขอปาระเบิด ขอปาระเบิดนะเด้อ
ไปไปใครปาระเบิดในลิฟต์
นี่ไงคนปาระเบิด
ใครเพิ่ม แล้วสรุปเป็น
<laughs>
spy ปะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่ไอคนไอคนที่มันหนีเข้าลิฟต์ใช่ไหมมันกดลิฟต์หนีพวกเราหมดเลยเว้ย คนดี
น่าน่าสงสารน่าสงสาร
โคตรแย่
อย่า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 ลืมสิถ้าถ้าฉันเป็น spy ป่านนี้ป่านป่านนี้ป่านนี้
โอ้โห ตายเพราะคนนี้แหละ
ใครมันป่าบอลถ้าเกิดไม่ป่ากูก็รอดนี้
อย่า ดักกี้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 อย่าอย่าลืมสิถ้าฉันเป็น spy ป่านนี้ฉันก็กลายเป็นฉันก็กลายเป็นยอมไปแล้วสิ
ผมมีการทักผมมีการ
ไม่ไม่ไม่ฉัน
ดักกี้
ทักก่อนนะว่า
ไม่ไม่ไอพวกนั้นมัน
ขอปาระเบิดนะ
ไอไออะไรฉันยิงฉันยิงแทบจะไม่โดนแกเลยเว้ย
ปาไปปุ๊บ ปาไปปุ๊บปาไปปุ๊บอ้าวปิดลิฟต์หนี
ใช่ฉันรู้เพราะ commander เพราะ commander ยิงฉันไง
เขาไม่ได้ยิงแกเว้ยแล้วแล้วใครไม่รู้แล้วเครดิตคนหนึ่งมันก็ยิงแกด้วย <laughs> ฉันฉันไม่ได้ยิงฉันแค่วิ่งตามแกแล้วถือปืนขู่
แบบขอขอปาระเบิดนะเมี่ยว เอาปิดลิฟต์หนีเฉยเลย
ชิบหายแล้ว
ปุ้ม
ยิงเลยยิงเลยเลยเหลือสามร้อยแล้ว
หมาตาย ตู้
S C P
เฮ
อ้าวตายแล้วเหรอ
้
nine three nine
ไม่น่าเลยไม่น่าเล่น
เออ
contained successfully.
ไม่ดูเลือดตัวเองเลย
Mega two.
ดูแล้ว รู้ไง ลงไปก็ตาย
เฮ้ยผมผมขอถามจริงนะ
โดรีเม
เห็นไม่ไม่เห็น
ไปกันเถอะ
แค่แค่
ตอนแรกมันไม่ยิงไงก็เลยจะกัด
โดรีโมฮาซามาซาโดริ
ผมถามจริงหมาสองตัวเนี่ยคืออะไรครับมาล่าผมคนเดียวเนี่ย
นี่ก็ละสาเหตุ
โนอาเมโนลา
อืม มันที่เป็นภัยคุกคามเราต้องฆ่าหมด เพื่อประชาชน
Give you a
เพื่อประเทศนี้ เราคงกำจัดไอ้หมด
Right containment zone is locked down and ready for decontamination.
SCP ผมจะอยู่ต่ออีกปีหนึ่ง
The removal of organic substances has now begun.
วะมือในนี้มีใครสักคนเป็น spy ไหม
ไม่มีใครเป็น spy เอาพวกเองเป็น spy หมดยิงไป
เอือ
เป็น spy
เฮ้ยมันจะเป็น spy